มาที่การเตรียมความพร้อมก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะยังอยู่กันที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงค่ะซึ่งวันนี้นะคะไปดูการใช้ชีวิตของคนไทยในฮ่องกงสิ่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องยากลำบากก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะโดยฮ่องกงนั้นจะให้สิทธิ์ให้โอกาสคนที่มีความเป็นอยู่ลำบากมากกว่าค่ะอย่างเช่นผู้สูงอายุนะคะจะได้มีโอกาสในการเช่าที่พักซึ่งมีราคาถูกกว่าของเอกชนหลายเท่าติดตามใน AEC กับเกษมสันต์กันค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชื่นชมกับความน่ารักและน้ำใจของคนไทยในฮ่องกงกันครับ ผมยังอยู่ในเกาลูนซิตี้หรือไทยทาวน์ครับ มาดูชีวิตคนไทยอื่นๆที่นี่ ร้านผลไม้นี่ก็ของพี่นงนุชคนไทยนะครับ พอรู้ว่าเป็นคนไทยด้วยกันเท่านั้น ทั้งลดแลกแจกแถมเลย กำลังคุยสนุกก็เจอพี่ทิพวรรณที่มาทำงานเป็นหัวหน้าพนักงานทำความสะอาดบริษัทแห่งหนึ่ง พี่เขาบังคับเลี้ยงทุเรียนครับ หมอนทองปกติก็อร่อยสุดๆอยู่แล้ว มาเจอน้ำใจไทยในฮ่องกงนี่หมอนทองเม็ดนี้สุดยอดเลยครับ อยากดูความเป็นอยู่ของคนไทยที่นี่ ก็เลยขอให้พี่ก็พามาดู ขึ้นรถเมล์กันมาเลย นี่เป็นที่พักที่ทางการฮ่องกงเขาสร้างและให้คนเช่าครับ ถูกกว่าของเอกชนหลายเท่า แต่ทางการฮ่องกงเขาให้โอกาสคนลำบากกว่าได้เช่าก่อน เช่นคนสูงอายุ แม้จะถูก แต่ก็มีบริเวณให้เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ เคยแต่ได้ยินว่าที่พักคนฮ่องกงเล็กมากๆ วันนี้มาดูกันครับว่าเล็กแค่ไหน เล็กจริงๆครับ นี่ครับทั้งห้องมีอยู่เท่านี้ เอาไว้กิน นอน นั่งเล่น ดูทีวี บริเวณมีอยู่เท่านี้แหละครับ นี่คือครัว นี่คือห้องน้ำ
แปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะ
นี่ค่าเช่าต่อเดือน
ค่ะค่ะมีก็ค่าไฟค่าน้ำเราต้องออกเองสุดแล้วแต่ใช้บางทีก็เดือนห้าหกร้อยสี่ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าน้ำก็ร้อยกว่าเหรียญค่ะ
เฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่ น้ำไฟนะ ก็ไม่ถึง
เอ่อ
สองพัน ดี สักพันห้า พันห้าประมาณพันห้าร้อยเหรียญอ๋อ
ก็ก็ประมาณนั้นนะคะ
แต่ถ้าเป็นของเอกชนสภาพแบบเดียวกันเนี่ย
โอ้ยถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยนะคะเช่าอย่างนี้ก็ประมาณสักสี่ห้าพันกว่าถ้าเป็นของเอกชนสวยๆนะเดือนเป็นหมื่นก็มี
สี่ห้าพัน น้ำใจไทยอีกแล้วครับ เลี้ยงน้ำแกงผักแบบโฮมเมดอีกแล้ว ที่ปลาบปลื้มคือรูปนี้ครับ รูปในหลวง ในหลวงยังทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไทยทุกดวงครับ ไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ในตอนต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับที่อยู่กันอย่างคับแคบแต่คนฮ่องกงเองก็อยู่กันอย่างค่อนข้างคับแคบทีเดียวสวัสดีครับ
World Class Gondolas for Building Maintenance Systems เอ เอ เอส Asia Access Solution.